เมื่อเวลา 20:06 น.วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งเหตุ รถยนต์กระบะเฉี่ยวชนวัว เสียชีวิต เหตุเกิดบนถนนเลียบทางรถไฟ ซอยสยามคันทรีคลับ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบนำกำลังไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีดำ หมายเลขทะเบียน 7886 กรุงเทพมหานครได้รับความเสียหายที่ด้านหน้ารถยับเยิน มีนายสุธิวัฒน์เป็นคนขับ ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ ริมป่าข้างทางยังพบแม่วัวนอนตายอยู่ โดยมีลูกวัว1 ตัว นอนน้ำตาไหลดูดนม ส่วนตัวผู้เชื่อว่าเป็นตัวพ่อ ยืนเฝ้าร่างตัวเมียไม่ห่าง ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ ก็จะทำท่าให้ขวิดจนภายหลังเจ้าหน้าที่พยายามต้อนออกห่าง เพื่อตรวจสอบช่วยเหลือแม่วัว แต่ก็สายไปเสียแล้ว สอบถามนายสุธิวัฒน์ให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามถนนปกติ ด้วยความที่ถนนค่อนข้างมืด สังเกตเห็นวัวเดินอยู่ก็หักรถหลบแล้ว แต่ปรากฏว่าแม่วัวกลับหันเดินขึ้นมาจึงหักหลบไม่พ้นชนเข้าอย่างจัง จนรถได้รับความเสียหาย ส่วนแม่วัวก็เซไปล้มอยู่ริมป่าดังกล่าว
ไงครับ
ฝั่งนู้นอ๋อผมขับชิดขวามาเลยครับพี่พอชิดขวาปุ๊บตรงนี้มันมืดใช่ไหมพี่วัวเป็นสีน้ำตาลปุ๊บ
อืม อืม อ่า อืม
แล้วคราวเนี้ยผมเห็นแล้วว่ามันพอมันใกล้มากใช่ไหมพี่ผมเห็นว่าเขาเนี่ยอยู่ประมาณข้ามเส้นขาวตรงเนี้ยครับพี่
ครับ
ผมก็เลยเบี่ยงขวาแต่พอเบี่ยงขวาไปแล้วเนี่ยมันไม่พ้นตัวเพราะว่าวัวเขาก็กินไปครึ่งหนึ่งผมก็ออกได้แค่ครึ่งหนึ่งมันก็เลยโดนแค่ไฟท้ายฝั่งซ้ายนั่นแหละครับพี่ครึ่งตัว
อืม อืมแล้ววัวออกมาจากตรงไหนอะ
ฝั่งนู้นครับ
ฝั่งข้าม barrier ฝั่งนู้นกระโดดมาเหรอ
ครับผมใช่ครับพี่ตัวหนึ่ง
อืม
เต็มๆเลยข้างหน้าแล้วจากนั้นพอตัวนี้เสร็จปุ๊บแอร์แบ็กผมกระจายผมก็มองข้างหน้าไม่ทันแต่ว่าที่เหลือเนี่ยตามออกมากันเต็มเลยครับ
อืม อืมตอนนั้นเรากำลังจะไปไหนครับตอน
อ๋อกำลังจะไปบ้านพี่สาวครับ
ทำมา อืม อืมกำลังจะกลับไปบ้านพี่สาว
ครับไปสั่งส้มตำไปกำลังจะไปกินครับ
อืม